หรือนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องพวกนี้มันนานๆเนี่ยจะพูดคำแรกเลย ห้ามเอาลาสเวกัสเป็นโมเดล มันไม่มีทางอะทุกคนจะล้มเหลวหมดถ้าเอาอันนั้นเป็นโมเดล เพราะอะไรเพราะว่าลาสเวกัสตอนสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็มีสถานบันเทิงเป็นที่แรกๆ แล้วเขาก็สร้างในพื้นที่ที่เอ่อที่ที่กันดารหน่อยที่นะคะประชากรไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วลาสเวกัสที่สำเร็จเนี่ยก็เพราะว่า คนที่เล่นเนี่ยนะคะมาจากนอกลาสเวกัสอาจจะอยู่ในอเมริกาในมลรัฐอื่นๆนะคะหรือว่าอาจจะอยู่ในในนอกประเทศ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยทำให้เงินมันไหลเข้าพื้นที่ คนในพื้นที่มันเล่นเล่นไม่มาก เพราะฉะนั้นในคนในพื้นที่ก็จะได้ประโยชน์อ่าแต่ไอ้ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเล่นพนันมันไปอยู่ที่อื่น กระจายไปอยู่ที่อื่นหมดนะเพราะมันกระจายตามตัวคนที่มาเล่นใช่ไหมคะแต่ทีนี้ ในใน ประเทศไทยเนี่ยมัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคิดว่าใครจะเป็นผู้เล่นน่ะคือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะคะร่างถ้าดูจากเจตเหตุผลในการประกอบการทำ นะคะบันทึกหลักการและเหตุผลเนี่ยก็ระบุว่าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว นะคะทีนี้พอบอกว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ต้องถามกลับไปปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะเยอะทีเดียวถ้าเทียบกันกับเปรียบเทียบกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะเราก็อยู่เบอร์ต้นๆทีนี้ แต่ว่านักท่องเที่ยวมาประเทศไทยด้วยเหตุผลอะไร ก็เพราะว่าประเทศไทยก็มาในเชิงของการมีอะไรฮะ เรื่องของวัฒนธรรมการมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทางธรรมชาติที่สวยงามนะคะวัฒนธรรมเรื่องอาหารเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะคะทีนี้นักท่องเที่ยวท่องเที่ยวพวกนี้กลุ่มนี้จะสนใจเล่นคาสิโนหรือเปล่า ก็ ตอบไม่ได้เนาะอาจจะเล่นบ้างแต่ไม่น่าจะตั้งใจมาเล่น เนาะเพราะว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยคาสิโนมันก็มีอยู่หลายแห่งถ้าอยากจะตั้งใจเล่นไม่จำเป็นต้องมาประเทศไทยไปที่อื่นถ้ามาประเทศไทยก็น่าจะด้วยเหตุผลอื่นนะคะที่ที่มาเพราะฉะนั้นดิฉันก็ประเมินว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ที่จะมาเรื่องนี้ไม่น่าจะเยอะมาก นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย คาสิโนถ้าลงทุนเยอะๆจะอยู่ได้ก็ต้องก็ต้องมีคนเข้าอ่ะ สุดท้ายแล้วคนไทยจะถูกกระตุ้นเข้าไหมก็มีคนพูดอีกอ่ะนะว่า ก็ดีสิถ้ากระตุ้นเข้าไปอย่างเงี้ยก็จะทำให้แก้ปัญหา เอออะไรนะไอ้พวกคาสิโนผิดกฎหมาย แต่โดยทั่วไปเนี่ยนะคะ เออ บทเรียนในหลายประเทศนะว่า ทำที่ถูกกฎหมายมาแล้ว ไอ้พวกผิดกฎหมายไม่ได้หายไปนะถ้าไม่มีมาตรการเฉพาะที่จะจัดการพวกผิดกฎหมาย